ในงานสัมมนาเรื่อง มองอนาคตเอเชียปี
In terms of completely transforming your systems of governance.
2020 เนื่องในโอกาสฉลอง 43 ปีเครือเน ชั่นเมื่อเร็วๆนี้
There are parts of ASEAN.
คุณสุทธิชัยหยุ่นประธานคณะกรรมการบริหารเครือเนชั่นเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับบรรดานักธุรกิจชั้นนำของเอเชีย
All of us are growing
ซึ่งแสดงความคิดเห็นต่ออนาคตของเอเชียไว้อย่างน่าสนใจ
business. Implementing reform through domestic
เคียวอิจิ ทา นาดะ
Asia as an important region
ประธานบริษัทโตโยต้าประเทศไทย
and position Asia as
มองว่าภายในปี 2020 โตโยต้าจะใช้ เอเชียเป็นฐาน
second home ground of Toyota.
ในการผลิตรถยนต์โดยเป็นบ้านที่2รองจากญี่ปุ่น
Specifically, promote Asia as key manufacturing and global supply hub,
ประธาน โตโยต้าไทยแลนด์เผยว่า เวลานี้ ได้ใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางงานวิจัยและพัฒนารถยนต์
not only for one-ton pickup, but also for compact car models.
อีกทั้งได้วางแผนระยะยาวให้ไทย อินโดนีเซีย และอินเดีย เป็นแหล่งผลิตและประกอบรถยนต์โต
Enhance roles and function of the Regional Research and Development Center located in Thailand
โยต้าในเอเชีย เพราะ ทั้ง 3 ตลาดนั้นมีขีดความสามารถในการผลิต ทั้งยังมีศักยภาพในเรื่องของ
as ASEAN
ตลาดภายในตนเองอีกด้วย
R&D Center.
In terms of the future business landscape,
ทางด้าน ชาติสิริโสพลพาณิชย์กรรมการผู้จัดการ
there are four emerging trends
ใหญ่ธนาคาร กรุงเทพ
or themes.
ได้มองภาพเอเชียในปี
First,
2020 ไว้ใน 4 ประเด็นคือ
Asian countries are poised to become
1. อาเซียนจะกลายเป็น
the main engine of the world growth over the next decade.
พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก เป็นโอกาสใหม่ให้นักลงทุนจากชาติตะวันตก เงินทุน ต่างประเทศจำนวน
With the US recovering only gradually from its
มากจะไหลเข้ามาลงทุนในภูมิภาคนี้
2008 crisis,
2. ประเทศอาเซียนจะใกล้ชิดกันมากขึ้น
and the European Union still struggling with its public debt problem,
และเส้น แบ่งเขตแดนจะไม่มีความหมายในเชิงเศรษฐกิจอีกต่อไป
Asia,
เมืองเล็กๆ
and especially the AEC,
ชายแดนของกลุ่มอาเซียนตอนบนจะ เป็นเมืองที่
will be the center of business activities.
คึกคัก เช่นทวาย กาญจนบุรีหนองคาย
This
หลวงพระบาง
will attract foreign direct investment into the region.
สระแก้วปอยเปต ตาก เมียวดี อีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงด้วย ถนนทางหลวง
Once the short-term volatility in the global financial market subsides
ทาง รถไฟและเส้นทางบินของสายการบินชั้นประหยัด
from the
3. จะเกิด มีนักธุรกิจหน้าใหม่
tapering of the Fed's quantitative easing program,
และ ลูกค้าหน้าใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะ นักลงทุนจาก
Asia will stand out as a place for everyone to do business.
10 ชาติในอาเซียนจะเปลี่ยน พื้นที่ลงทุนและข้ามแดนเข้าไปลงทุนในประเทศอื่นๆเปิดโอกาสให้ SME ข้าม
This will bring significant opportunities for businesses in Asian countries.
ไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นกว่าเดิม 4. เอเชียจะหันมาเชื่อม
The second thing, as we move towards 2020,
โยงกันด้วยโลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเป็นอันหนึ่งอัน เดียวกันและรับข่าวสารข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเรื่องที่เกิดขึ้นใน
is that Asian countries will become more closely connected with each other
ประเทศหนึ่ง จะรับรู้ได้ในเวลาเดียวกันในอีกประเทศหนึ่ง
as borders become less defined.
เกิดการสร้างกระแสได้เร็วกว่าในอดีตตัวอย่างเช่น
This connectivity will cover all dimensions.
การผลิตภาพยนตร์เรื่อง Lost in Thailand ทำให้นักท่องเที่ยวจีนทะลักเข้ามาในไทยและอาเซียนมากขึ้น
Some examples: the emerging networks of Asian highways.
ทางด้านอูซอซอ ประธานบริษัท Max เมียนมากรุ๊ป
7 billion population
มองว่าการเข้าไป ลงทุน ในเมียนมาจากนี้ต่อไปต้องเน้นการลงทุนที่สามารถสร้าง
going to it. But today, if you talk about the two areas, what I understand is agricultural.
งานให้คนเมียนมาได้ และต้องสร้างตลาดการบริโภคภายในประเทศเมียนมาให้
This is the highly labor intensive.
เกิดขึ้นด้วย
It's the other hand is the
การสร้างงานสร้างรายได้จะช่วยสร้างชนชั้นกลางให้กับเมียนมาซึ่งจะทำให้ประเทศปฏิรูปอย่างยั่งยืน
investments, manufacturing business. This
ส่วนทีมอที
Let me just make a quick comment about ASEAN,
อ๋องประธาน เอเชียอิงฟอรัมประเทศบรูไนแสดง ความเห็นต่อ
and then let me then present what I believe to be
อาเซียนในปี 2020 ว่าทุกประเทศ ในกลุ่มอาเซียนต้องเร่งเชื่อมโยงกฎ
Rising Asia's number one challenge.
ระเบียบทั้งการค้าการลงทุน การขออนุญาตในเรื่องต่างๆให้เหมือนกันทุก
On ASEAN, my point is simply this.
ประเทศเพราะจะทำให้การเชื่อมโยงและการโยกย้ายการ
If ASEAN is to realize its vision
ลงทุนเป็นไปอย่างราบ รื่น อีกทั้งต้องเร่งลดช่องว่างที่ห่างไกลระหว่างกลุ่มคนรวยกับคนจนให้มี
of a common competitive market,
โอกาสทางเศรษฐกิจและการลงทุนใกล้เคียง
as in the ASEAN Charter,
กัน
it must do a lot more than it is already doing in terms of harmonizing rules and regulations.
ทีมข่าว AEC Today รายงาน